ละคุณ เออ งัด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาใกล้ๆหรือยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดินรับก็เป็นหรือยังเดินรับก็ เฮ้ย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  เฮ้ย
แม่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนละนิดคนละหน่อยนะคะอ้อยของเรา
เฮ้ย
สี่มัดนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
สีนะคะ
เฮ้ย
ช่วยช่วยกันจ้า
เฮ้ยคน เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้พ่อพ่อแม่แม่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยมือ
ผ่านแล้วนะคะ
ช่วย
ตอนนี้บ่ายเอ่อบ่ายสามจะสี่โมงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ช่วย นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งเป็นเร็วนั่งลง นั่งลง นั่งลง
เต้นขาแข็ง เต้นขาแข็งก็เป็นเอ้าเอาเอาเอา
เต้นขาแข็ง
เออ อายะอายะอายะมาหยังมาหยัง เต้นกวนคนแต่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ เยอะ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 วงแตกเลยวงแตก เต้นคือเต้นคือมือว่านน่ะแหม่ อุ้ยเต้นขาแข็ง เต้นกวนมากนะเต้นกวนมากเลย <laughs> ท่ากวนนะคะท่ากวน <laughs> พูดอะ โอ้เด็กกวนหนาหันนะคะเด็กกวนหนาหัน
เออสิครับพ่อให้นั่งลงดิ โอ้ยเต้นแบบนี้แม่ผมมาเลยเต้นขาแข็งเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเยอะเยอะเฮ็ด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เฮ้ยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งลงดิ ตายกว่าเฮ้ย นั่งลงดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกินข้าวแล้วเฮ้ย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 
เพื่อกระตาหอยศอกไหม <laughs> คือแต่ว่า หมุนหมุนห่วงจังได้ถือกระตาอยู่แม่กระตาที่ไปทางดอยหมุนห่วง
หมุนห่วงหมุนห่วง
เด็กน้อยเต้นหน้าห้านนะครับเด็กน้อยเต้นหน้าห้าน เฮ้ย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 เออ เยอะเยอะเยอะ โอ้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 ทางพุ่นหลอดท้องกันละพุ่น เออ เจอะเจอะเจอะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแน่มาทางนี้เต้นไป ผัดเข่าผัดเข่าผัดเข่าเออผัดเข่าผัดเข่าเออ เออกวนหน้าห้านแล้วเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดหลบไกลๆเด้อครับเด้อ หน้าห้านนี้ผมจองนะครับเออย่อย่อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเด้อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอ้ย โอ้ย อันเข้าสิติดกระทะได้หมุนแห้งๆผัดแห้งๆแน่ เข้าสิติดกระทะเออผัดแห้งๆเออไว้ ผัดแห้งๆผัดแห้งๆเข้าสิติดกระทะ เร็วๆเร็วๆเร็ว เยอะเยอะ เต้นเต้นตัวเต้นเต้นตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโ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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาด้วยขาด้วย เอาขาด้วยขาด้วยขาด้วยเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เต้นยังคือคนขี้ข้านแท้ เต้นดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆเร็วๆ โยกไปตัว เออเออ โอ้ตั้งพุ่นพัดเข่าใหญ่เลยตั้งพุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาพัดเข่าในเขาเอาเอา เอาพัดเข่าพัดเข่าเห็ดเป็นคือเขาบ่พัดเข่าพัดเข่าเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ็ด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 เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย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  <laughs> ผัดเขาผัดเขาผัดเขา กวักกวักกวักเออกวักกวักกวักเร็วๆเอากวักกวักกวักโบกโบกโบกมาไหม กวักดีๆกวักดีๆเออเออเออเรียกแม่แม่เรียกแม่แม่มา ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องพังปีใหม่ด้วยนะจ๊ะแล้วก็พังปีใหม่ Channel จ้า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เร็ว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 ฝุ่นน้องดาวก็เต้นอยู่ฝุ่นเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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 เออเฮ้ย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  เพลงมันบ่มันติคือมันจังได คันเฉียวละเด้อคันเฉียวละเด้อกัดมือละเด้อ แม่มูลพาพัดเข่าติ เอาคนในแง่งคนในแง่งเข่าสิไหมคนในแง่ง ผัดแห้งๆแม่ว่านผัดแห้งๆเข่าสิไหมเข่าสิไหมผัดแห้งๆเออผัดแห้งๆเข่าสิไหมเออแห้งๆแห้งๆเออเข่าสิไหมเออ <laughs> โอ้ ครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายจ้า